พระจะให้ธรรมะเราก็ต้องเป็นอรรถเป็นธรรม ไม่ใช่มามอมเมาให้เราติด
ต้องพยายามรู้ว่า พระจะให้ความรู้เราจะให้อรรถให้ธรรมเราก็ต้องเป็นอรรถเป็นธรรมไม่ใช่พระมามอมเมาเราให้ติด พระมามอมเมาให้เราติดยิ่งไปติดผิดศีลนี่ตัวเองก็ไม่ควรแล้วก็ยังไปทำให้คนติดด้วยไม่เอา เป็นวาทิตะ เป็นเสียงที่มันเกินขอบเขตไปไม่เอา เราต้องพยายาม อะไรไม่เมื่อไม่ไม่ไปสนับสนุนไม่ไปทำ เราก็ไม่ทำด้วย เราก็ไม่พยายามที่จะไปเอาไอ้นี่มาหลอกมาล่อคนด้วย นี่เสียง นี่เรียกว่าศีลข้อที่เจ็ด ในส่วนของนัจจะคีตะวาทิตะสิ่งเหล่านี้อย่าไปดูไปฟังเรียกว่าวิสูกทัศนามันเป็นข้าศึกมันเป็นศัตรูต่อพรหมจรรย์มันเป็นศัตรูต่อธรรมะ เป็นคนที่เป็นโลกโลกไปหมด เราต้องพยายามอย่าให้มันเกิดอย่าให้ไปมีอย่าไปรับมา เป็นศัตรูต่อการปฏิบัติธรรมอย่าไปดูอย่าไปฟัง และเราก็ไม่ทำด้วย